สวัสดีครับเพื่อนๆวานอนวันนี้เริ่มต้นอาทิตย์ใหม่แล้วนะวันจันทร์และถ้าวันนี้เป็นวันจันทร์ก็หมายความว่ามีตัว Warframe ใหม่มาให้เลือกใน Circuit อีกแล้วครับและสำหรับอาทิตย์นี้ Duviri Mode Circuit ก็จะมีตัวให้เลือกทั้งหมด3ตัวก็คือ Gara Khora และก็ Revenant นะครับและหลังจากนี้พี่ลิงจะแนะนำนะครับว่า Warframe ตัวไหนควรจะเลือกเอามาใช้ในมุมมองของผู้เล่นใหม่ tier กลางแล้วก็ใน End tier นะครับผมแต่อันนี้ขอพูดเอาไว้ให้ชัดเจนก่อนเลยนะว่านี่คือความเห็นส่วนตัวของพี่ลิงเท่านั้นเพื่อนๆสามารถเอาความเห็นของพี่ลิงไปประกอบการตัดสินใจได้แต่สุดท้ายแล้วเพื่อนๆจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะจ๊ะเรามาพูดถึงความง่ายในการเล่นก่อนนะครับเป็นตัวประกอบการตัดสินใจว่าจะเลือกตัวไหนดีเรามาเริ่มกันที่ Revenant นะตัวที่พี่ลิงอยากจะแนะนำเลยก็คือตัว Revenant ครับผมเหตุผลก็เพราะว่าตัวมันไม่ต้องมีอะไรแบบซับซ้อนมากมายเลยมันมี skill เด่นๆอยู่ก็คือ skill ที่ชื่อว่า Mesmer Skin นะอันนี้เอ้ยไม่ใช่อันนี้มัน Leaf ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวอันนี้คือ Mesmer Skin และพื้นฐานของ skill นี้นะครับโดยที่ยังไม่ได้ใส่ mod เนี่ยมันสามารถรับ damage ได้ 6 ครั้งมีเวลาอยู่ที่ 5 วินาทีนะครับนั่นหมายความว่าภายใน 5 วินาทีเนี้ยมันสามารถรับ damage ได้ 6 ครั้งไม่ว่า damage ที่โจมตีเพื่อนๆเข้ามาจะเป็นแค่ 1 หรือ 10 ล้านก็ตามแต่มันจะกันให้ 6 ครั้งครับนี่ก็ทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถไปลุยด่านที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันยากมันจะทำให้เราได้ล้มแบบบ่อยๆเลยตัวนี้ก็ถือว่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีครับผมต่อมาเราดูในส่วนของโครากันบ้างดีกว่านะครับโคราเนี่ยอยากจะแนะนำให้เก็บกันเอาไว้นั่นก็เพราะว่ามันค่อนข้างจะหายากซะเหลือเกินชิ้นส่วนมันเนี่ยดูชิ้นส่วนของมันนะครับเราจะต้องไปตามหาใน Sanctuary Onslaught และอยู่ Sanctuary Onslaught นะไม่เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์การ drop ของมันบวกกับ rotation ที่มันจะ drop นั้นมันช่างยากเย็นแสนเข็ญซะเหลือเกินเรามาดูกันว่ามันยากเย็นยังไงนะเพื่อนๆจะต้องมาที่ Sanctuary Onslaught นะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้เนี่ยให้ลง ตัวสูตรของธรรมดานะแค่เขียนว่า Sanctuary Onslaught ธรรมดาอันนี้นะครับและการ drop reward ของ Sanctuary Onslaught นะจะออกเฉพาะด่านที่เป็นเลขคู่นะคือง่ายๆเลยเพื่อนๆจะได้รับรางวัลหลังจากที่จบด่าน 2 ด่าน 4 ด่าน 6 ด่าน 8 ด่าน 10 แบบนี้แค่นี้ยังไม่พอครับมันยังมีการแบ่ง rotation อีกด้วยมาถึงตรงนี้เพื่อนๆคงจะงงแล้วใช่ไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ลิงจะสรุปให้ฟังง่ายๆเลยแล้วกันนะครับเรามาเริ่มที่ชิ้นส่วนแชสซีของโครากันก่อนดีกว่านะครับเมื่อเพื่อนๆเล่นจบด่าน 2 และด่าน4เนี่ยจะมีโอกาส drop ชิ้นส่วนแชสซีของโคราอยู่ที่ 8.33% ครับ ต่อมาถ้าเพื่อนๆเล่นจบด่านที่ 6 นะครับ จะมีโอกาส drop ชิ้นส่วน Neuro Optic หรือส่วนหัวอยู่ที่ 9.09% และต่อมาครับถ้าเพื่อนๆเล่นจบด่านที่ 8 นะครับ จะมีโอกาส drop ชิ้นส่วน System Blueprint และตัว Blueprint ของโคราเนี่ยอยู่ที่อย่างละ 11.28% ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่รู้สึกว่าเอา Warframe ตัวที่รู้สึกว่ามันหายากไว้ก่อนดีกว่าเนี่ยโค ร่าควรจะเลือกมาก่อนเลยครับเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่ามันหายากเหลือเกินมาถึงตัวสุดท้ายของอาทิตย์นี้ครับตัวการ่านะครับสำหรับพี่ลิงแล้วตัวการ่าน่ะเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับ CC มอนแต่ว่ามันก็ไม่ได้โดดเด่นมากอะไรขนาดนั้นแถมการหาตัวการ่าเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยก็แค่ลง bounty ในส่วนของเมืองซีตัสนะครับผมเช่นเดียวกันกับ Warframe ของตัว Revenant เลยครับผมมันไม่ได้หายากมากมายอะไรขนาดนั้นก็แค่ลง bounty ของเมืองซีตัสเราก็สามารถที่จะได้ Revenant มาแล้วเพราะฉะนั้นเรามาสรุปกันเลยดีกว่าคือส่วนของตัวการ่าเนี่ยพี่ลิงจะวางไว้อันดับที่3เลยคือเอาไว้ตัวสุดท้ายแล้วล่ะค่อยมาเลือกตัวนี้ส่วนอันดับที่2นะครับพี่ลิงจะเลือกเป็นตัว Revenant นะครับผมเนื่องจากไม่ได้หายากมากแต่ว่าก็ดีมีข้อดีกับการที่ว่ามันเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่มันสามารถเล่นง่ายแล้วก็ skill 4ที่เปิดให้ดูอยู่นี้มันสามารถกำจัดมอนที่อยู่ในเลเวลแรกๆได้ง่ายมากเลยและตัวโคร่านะครับที่พี่ลิงจะแนะนำมาให้เลือกอันดับหนึ่งเลยก็คือเพราะว่ามันสามารถ CC มอนได้ด้วยกำจัดมอนที่แบบว่ามาเป็นฝูงได้และก็มี damage ที่รุนแรงมากเลยทีเดียวเรียกได้ว่าฟาดแส้ทีเดียวเนี่ยไปทั้งฝูงประกอบกับการที่เราจะไปหาตัว Warframe โคร่าใน map ธรรมดานะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะว่ามันจะต้องลงฟาร์มแล้วฟาร์มอีกในโหมด Sanctuary Onslaught นะครับอาจจะเหนื่อยๆกันได้และสรุปโดยทั้งหมดนี้ก็คือถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่นตัว Warframe ที่เล่นง่ายนะครับหยิบ Revenant มาแต่ถ้ารู้สึกว่าอยากจะเอาตัวที่มันได้ยากมาก่อนเอาตัวโคร่ามาครับผมตรงนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับพี่ลิงก็แนะนำไกด์ไว้เฉยๆเอาล่ะครับหลังจากนี้ก็ขอเล่น Warframe ให้มีความสุขนะครับรักนะจุ๊บๆ